ยามลมโชยมา พาไปเก็บผัก ฉันชอบนักได้นั่งพักและลองชิม ช่างอร่อยนักหนามีถั่วแตงกวาช่างน่ากิน
กิน
ถั่วที่งอกจากดินฉันเลยนั่งกินจนหมดผัก
ผัก
อ่าในในเรื่องนี้ในเพลงนี้มีผักอะไรบ้างคะ
มีถั่ว
อ่ามีถั่วเก่งมากเลยฝนมีอะไรอีกคะ
มีแครอทมีแครอท
อ่ามีแครอทอ่าทีนี้เด็กๆทุกคนยืนขึ้นค่ะ
มีความ
ยืนขึ้นแล้วหันหน้ามาดูนักเรียนไม่ต้องขยับนะคะ อยู่ที่เดิม อยู่ที่เดิมนะคะ
มี
อยู่ที่เดิมทีนี้เราจะอ่าดู วี ที อาร์ ของคุณครูนะ
สวัสดีค่ะ
หันหน้ามาค่ะ
สายฝนอีกแล้วนะคะ
ยืนขึ้นค่ะ
วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาร้องเพลงสนุกๆกัน
เตรียมตัว
ไปฟังกันเลยค่ะ
พร้อม ยามโชยมา พาไปเก็บผัก ฉันชอบนักได้นั่งพักและลองชิม ช่างอร่อยนักหนามีถั่วแตงกวาช่างน่ากินถั่วที่งอกจากดินฉันเลยนั่งกินจนหมด